ค่ะชื่อกิติยาสาระค่ะชื่อเล่นว่าฝ้ายค่ะ
อ่ะคำถามคำถาม
อ่าได้คะ มีแฟนหรือยังคะ
ตอบ
คำถามดูสร้างความคนเป็นคนดีมาก
ตอบค่ะ
ไม่ไม่
ค่ะ
ถ้า
ถามไหม
ตอบปุ๊บได้รางวัลเลยค่ะ
อ่า
ตอบค่ะ
ไม่มีค่ะ
และชอบแบบไหนคะ
ค่ะ
ชอบแบบไหนคะ
คนที่แบบคือสามารถเข้าใจกันได้
โอ้
ตอบเป็นดารามากเลยตอบเป็นดารามากเลย
ย
ขอแค่เข้าใจกันได้มองตาก็รู้
อ๋อ
ได้ค่ะ
ใจ
เออเหรอ
ขอแค่นั่งอยู่ใกล้ๆแล้วใจสะเทือน
ขออนุญาตค่ะ
อ๋อ โอ้
มีพี่แน่แอบกระซิบเพราะถามเรื่องแฟนเนี่ยเข้ากับโครงการเรามากก็เลยขอเสริมนิดนึงว่ามุมมองความดีของน้องคิดว่าความดีคืออะไรคะ
อ่า
อ่ะกูงง
คืออะไรคะ
นั่นไง พอมาเรื่องนี้ปุ๊บเครื่องช็อตเลยทีเดียว
คิดว่าความดีคืออะไรบ้างยังไง
ฮะ
ขออนุญาตยืนใกล้ๆจะได้ตอบโอ้โหน้อง
อ่ะเริ่มยากแล้วค่ะ
กินเสาไฟฟ้ามาหรือเปล่านะ
เริ่มยาก
ความดีคืออะไรบ้างคะ
เธออย่าไปยืนกับเขา
ความดีคืออะไรคะ มุมมองความดีอะไรอย่างเงี้ย
ความดีดอเด็กสระอีอะค่ะ
เอาเอางี้เคยทำอะไรเพื่อสังคมไหม เคยทำอะไรเพื่อสังคมบ้างไหมคะแบบช่วยเหลือคนอื่นมีไหมคะ
รู้จักความดีไหมคะ
งงมาก
ให้น้อง ให้น้องเขาสะกดก่อนไหมสะกดสะกด
เออ
เขารู้จักเขารู้จักเราต้องพูดให้เขาฟังไหม
เคยเคย
โหดร้ายกับแขกรับเชิญ
เออ
จะพูดไงเคยทำอะไรที่คิดว่าเป็นความดีไหมคะเชิญค่ะ โอ้เก่งงงตลอดชีวิตนะคะ
แม้ที่เรื่องแฟนนี่ตอบฉันสารเลยนะ
เชิญค่ะสักนิดนึงค่ะ
ฮะ เคยทำความดีอะไรให้แฟนบ้างคะ
เออ
ก็ยังหาแฟนไม่ได้ค่ะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเวลาเวลาถามคนไหน
น้องบอกกูไม่ได้ตอบสักทีอ่ะ
อ่า
ว่า ว่ายังไง
น้องก็บอกกูจะพูดไม่ออกก็ตรงนี้แหละเอาเอาสักสักไมค์หนึ่ง
ค่ะ
น้องเขาสั่นแล้วสั่นแล้วเนี่ย
ก็พออ่ะ
เชิญตอบนิดนึงค่ะคุณแอนนี่เออไม่ใช่
เอาไม่ต้องตื่นเต้นครับ
แอนนี่
เชิญค่ะ
ก็คือไม่ทำให้ ไม่สร้างปัญหาให้กับครอบครัว
เออ
อ๋อ
ไม่ แบบไม่ทำปัญหาหรือสร้างเรื่องอะไรให้กับพ่อแม่
โอ้โห
ว้า
เดี๋ยวเลยนะ
จะปรบมือหน่อย
แกตอบได้หลังจากที่แกงงไปแปดเดือนนะคะ
คนนี้เราขอสัมภาษณ์คนนี้เราขอสัมภาษณ์หลบ
เชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
เฮ้ย
นี่รับของคนแร
เออ
น้องเหรอ
กรับของกับน้องต้นเลยนะคะ
นะครับผมขอบคุณมากครับ
รับของรางวัลรับของรางวัล
เดี๋ยวให้ลายเซ็น
อ่า ถ่ายรูปกับสื่อมวลชนครับถ่ายรูปกับสื่อมวลชน
เดี๋ยวให้ลายเซ็นน้องต้นตอนหลังให้น้องต้นเซ็นได้ ถ่ายรูปหน่อย
สวยงามที่สุดข้างล่างน้ำลายไหลด้วยนะคะ
ทำไมหน้าตาน้องดูไม่มีความสุข
โอเค
ขอบคุณนะ
นี่นี่
ขอบคุณ
ครับ
น้องอาจจะเครียด
นะคะ
พี่ป๊อป
มา
อ่ะ
คนนี้ครับผู้ชายที่ดีในอุดมคติของน้องเป็นยังไงครับ
เหมือนพี่ต้นนะคะ ฮะ
มันมันมันโชว์ตรงนี้ว่าเหมือนพี่ต้น
ไอ
ขอเชิญน้องต้นมา
ไอเรา
ขีดเส้นใต้
สวยที่สุด
ไอเราว่าจะแซวก็แซวไม่ออก
<laughs> ผู้หญิงในอุดมคติของพี่ต้นเป็นยังไงคะ
เหมือนน้องคนนี้
เออ
ได้ได้
คนละดอก
นะ โอเค
พี่ต้นไม่ได้คิดอะไรค่ะพี่พี่แต่หน้าแดงเลยนะคะไม่ได้คิดอะไรเลย
ก็จะไม่คิดว่าชนะแดงทำไมล่ะ
เออ
ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วนะครับพี่ได้หมดครับผม
ค่ะ เออ
ใช่ครั
ค่ะเชิญค่ะ
บเชิญมอบของที่ระลึกนะครับ
มอบด้านหน้านิดนึงคนนี้เชิญข้างหน้า
มอบตอนให้น้อง
ครับจากต่างประเทศนะครับอ่ะ
นะคะ ค่ะอ่ะเตรียมคำถามค่ะพี่ป๊อปคะถามว่า
สัมภาษณ์สิครับสัมภาษณ์สิครับ
เอาทีมผู้หญิงไม่สัมภาษณ์เลย
ก็เราชอบผู้หญิงพิเศษ
ตาย คนเราเลือกที่รักมักที่เพศมาก
เฮ้ยเธอไปสัมภาษณ์ผู้ชายดีกว่านุ่น
อ่า
น้องชื่ออะไรคะ เฮ้ยผู้หญิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะขอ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 เคลียร์ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวสั้นๆนี่เดี๋ยวผมขอถามนะ
ค่ะ อ่า
ผมสั้นผมสั้นผมสั้นคนนี้
คนไหนคะที่สะบัดบ๊อบใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ
อ๋อได้ได้ได้
น้องนะคะ
ถาม
เพราะฉะนั้น
ถามแล้วกันนะ
น้องก็ถกขึ้นมา
ถามน้องเลยนะคะว่า
อ่าใช่ครับ
ในในน้องเรียนมัธยมใช่ไหมคะหรือว่าอาชีวะ อาชีวะใช่ไหมคะน้องทำความดียังไงบ้างในฐานะที่แบบหลายคนอาจจะมองว่าเด็กอาชีวะไม่เหมือนกับเด็กสามัญแต่น้องทำความดียังไงบ้างในในสายอาชีวะของน้อง
มีกิจกรรมอะไรบ้างที่น้องได้ทำ
ก็มีวิทยาโครงการของวิทยาลัยค่ะ เป็นจัด
ทำอะไรคะ
กิจกรรม
ทำอะไรคะลูก
น้องตอบดีๆลูกน้องดูมีสาระคนเดียวบนเวทีนี้ค่ะ
เท่อะ
เออ อ่ะตอบดีๆลูกเชิญค่ะ
ตัวแทนเลยตัวแทน
มันจะตอบไม่ออกก็ตรงพวกเราแล้ว
พูดสิคะ
โอ้ยเพื่อนน้องพูดเก่งมากนะคะ
ขอคำถาม
ถ้าน้องเสยผมอีกที
ขอขอคำถามอีกรอบนึงเหมือนนางงาม เอ๊ะ ขอคำถามอีกรอบนึงค่ะอยากถามน้องว่าในฐานะที่เป็นเด็กสายอาชีวะหลายคนอาจจะมองภาพต่างๆนานาแต่น้องเองอ่ะมีกิจกรรมอะไรที่สร้างสรรค์ประโยชน์เพื่อคนอื่นบ้างที่เป็นเด็กอาชีวะทำ
ได้ทำกิจกรรม
ก็ในวิไลนะคะมีชมรมค่ะ แล้วก็แบบเป็นอาสา น้ำแบ่งปันน้ำใจให้เด็กๆอะค่ะ แล้วก็ห้องหนูนะคะก็มีชมรมอะค่ะ ปีสองนะคะจะมีชมรมห้องหนูโดยการทำแบบเป็นเก็บขยะเก็บขวดวัดอะค่ะ
เก็บขวดเก็บขวดวัด
เก็บกวดเลยนะครับผม
เก็บ ขวด
เดี๋ยวเขาจะมาเก็บเธอนะไม่ได้
อ๋อ ตกใจเก็บขยะและเก็บขวดวัดคือเก็บขวดในวัดหรืออะไรช่วย
เก็บกรวดเขาเก็บกรวดที่วัดคนเปล่า
โอ้
อ๋อมันงงภาษาไม่เหมือนกันเก็บขยะแล้วก็เก็บขวดวัด
โอ้
ก้อนหินไงก้อนหินที่เป็นกรวด
อ๋อ โอเค
โอ้ยหลวงพ่อไม่เข้าใจ
โอเคขอบคุณค่ะ
หลวงพ่อไม่เข้าใจ อ่าเขาเสียบมือให้น้องให้ให้น้องอะไรก็ไม่รู้
อ่ะพี่ต้นมา น้องจะได้ไปเก็บขวดต่อนะคะ
ไป
เอออ่ะผู้ชายค่ะขอสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ไปสิ
สัมภาษณ์ไหมคะ
ไป สัมภาษณ์ไหมครับ
พร้อมนะคะสัมภาษณ์แล้วนะคะ
สัมภาษณ์
มาจากที่ไหนคะ
น้องน้องน้องช่วยย่อตัวนิดนึง
มาจากที่ไหนเอ่ย
คนเชียงใหม่นะครับมาจากคณะบริหารครับ
คณะบริหารจากที่ไหนอะคะ
เชียงใหม่ครับ
คำถามง่ายมากเคยเก็บขวดวไหมคะ
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าไปแซวเขาสิ
ไม่เคย ความดีที่เคยทำแล้วภาค
กองถ่ายอ่ะ
อันนี้จะไปแซวเขามาเดี๋ยวเขาต่อยตาแตกเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคนเสื้อแดงนี่โดบยาอะไรมาหรือเปล่า ไม่เข้าใจ
อันเลิฟ
เออความดีที่คิดว่าทำแล้วภาคภูมิใจคืออะไรบ้างคะ
อ๋อเป็นลูกที่ดีของพ่อกับแม่ครับ
จบค่ะ จบค่ะ เชิญค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เชิญค่ะ
ซ้ำซ้ำซ้ำ
ทำไมคะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มีไปแล้ว
อ่า
ทำให้พ่อแม่เสียใจ
ไม่ทำให้ว่าไม่เอา
ก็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 ตอบไปเลยเป็นผู้ชายที่ดีของผู้หญิงทุกคนครับ
ว่า อ่า
ตอบไป
โอเคไหมคะมีมีอีกสักอย่างหนึ่งไหมอะ
อืมก็เป็นคนดีนะครับ
คนดี
เธอเข้าใจไหมเบสก็เป็นคนดี
เดี๋ยวก่อน
เออ
เป็นคนดีแล้วทำสายตาก็เป็นคนดีเนี่ยจะเอาอะไรอีกเออ
คือคือคือกูจะดีนะแต่ถ้าถามมากกว่านี้กูเจ็บ
เข้าใจ
เอออ่ะเชิญค่ะอาเบนมอบนะคะเพราะเป็นผู้ชายนะคะ
อ่ะเชิญกันแล้ว อ่ะเบนมอบเบนมอบถ่ายรูปครับอยากจะ
ขอบคุณค่ะเอาถ่ายรูปถ่ายรูป ของเขาได้มาเนาะต้องถ่ายรูป
มาแล้วถึงคนนี้ที่เด็ด
อ่า
ค่ะ
ของเรา
วันนี้ครับ
ช่วยทำหน้าภาคภูมิใจนิดนึงค่ะ
ตอนเลือกไว้
ค่ะขอบคุณค่ะคนต่อไป
มาถึงสาวคนนี้บ้าง
สวัสดีครับ
อ่ะพี่ต้นบ้าง
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
แหมว่องเชียวนะ
เอา ก็ถามไม่ได้ถามนานแล้วชื่ออะไรครับ
ชื่อนิตยาแก้วโพค่ะ
อุ๊ย
เออ
ชื่อไอซ์ค่ะ
ชื่อไอซ์โอ้โห
พี่ต้นพี่ต้นรู้ไหมว่า
ไอซ์นะคะ
เดี๋ยวก่อนเมียหลวงข้างล่างร้องไห้อยู่ นั่งร้องไห้อยู่
เราต้องถามทุกคนนะ
แก่มากกว่านี้พี่ใต้ไฟนะจะ
ไม่ค่ะร่อนร่อนได้แค่หน้าเวทีเพราะแรงเหวี่ยงได้แค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวตบพูดไม่ถูกกระเด็นเลยนะคะ
น้องไอซ์เรียนที่ไหนคะ
เรียนมหาลัยไฟอีสเทิร์นค่ะ
โอ้ฟาอีเทิร์นนะครับ
ค่ะ
น้องไอซ์เคยทำความดีไหมคะ
ไอ้ต้นเป็นบ้าอะไรคะเนี่ย
น้องไอซ์ บ้านอยู่แถวไหนคะ
อยู่เชียงใหม่
รู้ค่ะรู้อันนี้รู้
โอ้ก็เรียนที่แม่ก็อยู่สงขลา
อ่ะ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 ลองลองพูดความดีที่ ครั้งที่ประทับใจที่สุดในชีวิตของเรา
อืม
บอกให้ทุกคนได้ฟัง
โอ้โหดูเป็นเรื่องใหญ่เลยครับ
เออ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ประทับใจ
ทำอะไรก็ได้
ก็ช่วยเหลือทุกคนที่เดือดร้อนนะคะ
วันนี้เป็นนางงามหรือเปล่าเนี่ย
ก็คือเวลาก็ช่วยเวลาไปโรงเรียนก็ช่วยติวหนังสือให้เพื่อนอะ
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
ผู้ชายหรือผู้หญิงผู้ชายหรือ
แต่ว่า
ทุกคนนะคะ
เพื่อนทุกคนแสดงว่าเรียนเก่งใช่ไหมคะ
สวยเรียนเก่ง
อ่า
แต่ว่าว่างๆหนูก็ตอนหมาตอนแมว
อันนั้นออกแนวบาปออกแนวบาปครับ
เออ ผู้ชายคนนี้
เอาปรบมือครับปรบมือ
ค่ะ คนต่อไปเลย
คนต่อไป
ครับชื่ออะไรครับ
นี่เหรอคะ
โอ้ยไม่ใช่
เมื่อกี้ก็ขำเกินไปนะคะ
เสียงแหบไปหมดแล้วนะคะ
อ่าถามถามมาถามมา
อาถาม
คนต่อไปค่ะ
เดี๋ยวผมขอถามคนนี้ผมสั้นเอง
ชื่ออะไรคะ
ไม่
ภัทรสุดาหวานแหลมค่ะ
พี่ต้นเลือกอ่ะ
มาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
นี่คณะอะไรครับ
คณะการสื่อสารมวลช
อ่าโอ้ย
ตีระเบิดกันเลยทีเดียว
หน้าตามากไปปะเนี่ย
กีไส้แตก
อ่า
น้องอะไรเข้าหูคะ
อ่ะขอถามหนูจะใช้วิชาจากคณะหนูทำดีอะไรเพื่อสังคมคะ
ค่ะใช้วิชาจากคณะก็คือเรียนเอกสาขาประชาสัมพันธ์และการโฆษณาค่ะล่าสุดนี้ก็ในปีนี้เป็นเยาวชนในโครงการใต้ฟ้าเดียวกันค่ะก็คือจะมีเด็กๆจากภาคใต้ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตหรือว่าดำเนินชีวิตเหมือนพวกเราอะค่ะก็ขึ้นมาที่เชียงใหม่ก็จะเป็นตัวแทนของคณะเพื่อไปทำกิจกรรมให้กับน้องๆเพื่อทำให้เขารู้สึกว่าทุกคนในประเทศไทยอยู่ใต้ฟ้าเดียวกันและก็มีความรักต่อกันค่ะ
โอ้โห
เพื่อเตรียมมาเป็นอย่างดี
ตั้งแต่พูดมามีเจ๊คนนี้นี่แหละมีสาระ
อ่ะมอบเลยครับมอบเลยครับคนต่อไปเลย
น้องก็มีโครงการใต้ฟ้าเดียวกันใช่ไหม
ใช่
อ่า
งั้นเราเข้าโครงการใต้ฝ่าเดียวกันใช่ไหม
ใต้ฟ้า
ใต้ฝ่าเดียวกัน
เอ๊ะยังไง
ใต้ฝ่าเท้าเดียวกัน
ตัวเองมาตรงนี้เลยตัวเองมา
น้องแอนขอเชิญค่ะ อันนี้เป็นเยาวชนในโครงการใต้ป่าเดียวกันนะคะ
อันนี้ถือว่า เยาวชนที่ ฮะ
เบสเบสไลน์อ่ะเบสไลน์กับน้องเสมอ
เมื่อกี้ใต้ฟ้านี่ใต้ป่า
อ้อนอ้อนอ้อนอย่ามาเอาไปคนเดียว
เอาทำไมก็ช่วยกันช่วยกัน
ให้รู้สมั่งของใครเป็นของใคร
เดี๋ยวท่ายืนท่ายืน
โอ้ใช่ใช่
โอ้
บางทีก็หึงนะแต่ไม่พูด
ถอยถอยอีกนิดถอยอีกนิดถอยซ้ายหน่อยเออจิกอีกนิดจิกอีกนิด
อ่ะถามเลยดีกว่า
อ่ะถาม
ถามเลยดีกว่า
ถามเลยดีกว่าชื่ออะไรครับ
ถามไปเลย ชื่อเล่นหรือชื่อจริงโอ้โหมีเรื่องมาก
ชื่อเล่นชื่อเล่นพอชื่อชื่ออะไรอะตัวเอง
ชื่อเล่นชื่อเล่น
แล้วตัวเองจะกลัวไหมทำไมเนี่ยชื่ออะไรนะ
เข้าบ้าน
เข้าปั้น จริงๆชื่อชื่อปั้นหรือเปล่า
มันเก๋ตรงนี้แหละเขา
ฮะ
อ่ะถามสิถามอยากรู้อะไรก็ถามสิ
ชื่อในวงการชื่ออะไรคะ
ข้าวสารค่ะ
ดีนะแกไม่ตอบเขาเมา อ่ะถามมาถามถามมา
อ่ะเข้าบ้าน
อ่ะถามถามถามเลยถามเลยถามเลย
ถามความดี
ถามขออนุญาตถามว่าจริงๆแล้วคนดีการเป็นคนดีเนี่ยทำได้ทุกเพศทุกวัยทุกเพศเลยในฐานะที่น้องเป็นเป็นคนสวยคนหนึ่งน้องทำความดียังไงเพื่อสังคมบ้าง
ไม่จำกัด
เออ
เออ
ไม่ต้องกลัว กลัวเนาะ
อ่ะเชิญค่ะ
ทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีที่มี
โอ้โห
พูดในมวล
ขอเสียงปรบมือให้น้องเลย
เขาตอบว่าทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีของสังคมไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขเออ
สิ่งเสพติดด้วย
ค่ะ
อันนี้เราจะแปลเป็นไทยเป็นไทย
เอาอย่างนี้ธรรมดาแล้วระหว่างสูบบุหรี่กับสูบบุหรี่น้องเลือกอะไรคะ
อ่ะ
สูบบุหรี่กับสูบบุหรี่
เป็นไรอ่ะ
เลือกอะไรมากกว่า
แต่ถามว่าเรื่องอะไรถาม
สูบบุหรี่ค่ะ เออ แน่นอน
เอาแน่นอนแน่นอน
อ่าอ่าเข้าบ้านเข้าบ้านรับ
อ่ะ
มามาพี่ป๊อป
รับถุง
โอเคโอเค
รับถุงไปใส่ข้าวสารกินนะครับ
พี่ต้นคะขอถ่ายกับน้องข้าวตอกดอกไม้นิดนึงค่ะ
มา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 ถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปกัน
แกนึกว่าแกสวยเหรอ เออ สวยที่สุดขอบคุณค่ะ
สวยที่สุด
อ่ะคนนู้น
ขอสะบัดท็อป
คุยกันพร้อมกันเลยสามคนมา
อ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ